สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบโกนะครับ พา ท่านผู้ชมมาดู รถขุด SANY SY215C นะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ถ้าตัวใหม่จะเป็น SY215C Super ACE SANY ครับ กำลัง ขุดตอไม้ยางนะครับใส่รถดั้มนะครับ เพื่อพาไปขาย การทำงานหน้าฝนนะครับพายุเข้าช่วงนี้ ตอไม้ยางก็ ขนาดใหญ่นะครับ SANY รุ่นคันนี้เป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับ152แรงม้า วัดรอบใช้อยู่ 2,000 กับ 50 รอบต่อนาทีนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกที่ใช้เป็นปั๊มคาวาซากิ K3V นะครับ มอเตอร์สวิงเอวอะไรก็ของปั๊มของคาวาซากินะครับ ตอนนี้บุ้งกี1คิวนะครับ บุ้งกีใหญ่ๆครับ1คิว บูมามมีแผ่นเหล็ก เสริมแผ่นเหล็กพิเศษด้วยครับ น้ำหนัก22 ตันนะครับ SANY มีวอด้วยครับรถดำ คันนี้เป็น IZUSU FR 210 นะครับ แม็กโซครับคันนี้ ใกล้จะเต็มแล้วครับลากไม้ ฝานี่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขึ้นไปเลยครับ แมคโครมี ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะครับ แล้วก็ บนหมวกจะมีไฟโดนัทด้วยนะครับ ส่วนที่ กระจกข้างล่างจะมีกระตาหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ เป็น มีเนียมเชื่อมกันพวกเศษไม้เศษอะไรมาโดนกระจกนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีโลบาร์ด้วยนะครับ ไว้กันสายไฟครับเวลาย้ายรถเข้าในซอยตามซอยต่างๆครับ ต้องกดให้ลากยางมันลงไปข้างล่างนะครับ ให้มันแน่นในกระบะ มารีวิวรถกันครับ จะเป็นกระจก ตัวนี้จะเป็นกระจกเดิมๆนะครับแต่ว่ามาใส่ฝาครอบโครเมียมนะครับ จะเป็นกระจก ทรงเดิมนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนาซากระจกนาซานะครับ นาซาทั้งหมด10ดวงนะครับ ข้างบนจะเป็นไฟ ปาตาเน่นะครับ1ลาว ทั้งหมด12ดวงนะครับ แล้วก็ดวงเล็กอีกข้างละดวงนะครับเป็น14ดวงนะครับ VIP กองทัพมด บายนครศรี Isuzu FR 210นะครับ มาต่อเลยครับมาดูแมคโครครับ ดูจากตอยางแล้วอายุ ยังไม่เยอะนะครับ อายุตอก็ตอใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ SANY SY215C ช่วงล่าง จะเป็นช่วงล่างขนาดใหญ่นะครับ โรลเลอร์ รองรับการกระดก8ตัวนะครับ แคเรีย2ตัวครับ ใบแตก80เซนนะครับ ใบแตก80นะครับ รถขุด SANY จะไม่มีกล้องหลังนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท SANY ไทยยนต์นะครับ รับชมผ่านเลนไวอะไรครับ พวกลากยางแบบนี้พอเวลา เต็มกระบะแล้วเราจะแมคโครแต่งอีกทีนะครับเพื่อไม่ให้ไปโดนสายไฟอะไรครับ ตออาจใหญ่ครับอันนี้ SANY ข้างบนหลังคาก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็น roll bar นะครับ ป้องกัน สายไฟนะครับ เวลาย้ายรถ เวลาขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็เข้าตามซอยต่างๆครับ สายไฟมันจะต่ำนะครับ ในซอยก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลาสายไฟมาโดนครับ มันก็จะลูดขึ้นไปตามองศานี้นะครับ ตามองศา ที่ว่าตั้งไว้ครับ SANY จะเป็นใช้กระบอกสีดำนะครับ เป็นรถขุดจากเมืองจีนนะครับ เกรดพรีเมียม เกรดพรีเมียมครับ คู่แข่งของ SANY ก็คือ XCMG นะครับ ไอ้หนุ่มแดนมังกรนะครับ ไอ้หนุ่มแดนมังกร น้องใหม่ก็จะเป็น 215C Super AC แล้วนะครับ โอ้ยอันใหญ่ครับตอขนาดนี้อันใหญ่ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับคลิปก็จะ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าแมคโคร หน้างานในเขาก็หยุดกันมากนะครับ มาดูการแต่ง รากไม้เลยครับ มาต่อเลยครับ อยู่กับ ไอ้หนุ่มแดนมังกรนะครับ รถขุดเกรดพรีเมียมจากประเทศจีนนะครับ SANY SY215C นะครับ บุ้งกี1คิวนะครับตัวนี้ บุ้งกีจะเท่ากับรุ่น 10 M0 นะครับ SANY SY215C ตอยางทางภาคใต้ จะขายได้นะครับ ไม่เผากันเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ ในสมัยก่อนตอยางเขาจะเผาทิ้งกันนะครับ พอหลังๆนี้มา มีโรงไฟฟ้าเข้ามาครับก็จะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับตอยาง คนกับเกียร์ดินให้ด้วยครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ